สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน ครับ มาพ้อกันครับ แก้มกับอึ่งครับผม มื้อนี้เราไปทำบุญมาครับ
ไปเฮ็ดบุญมาแล้วก็มากินข้าวค่ะพี่น้อง
ตอนนี้เลยมากินข้าว
มาแล้วมาแล้ว
กินข้าวแล้วเราก็สิเดินทาง
ขอบคุณค่ะ
เราสิเดินทางลงกรุงเทพนะครับ ไปส่งกาแฟครับ
เราต้องกองทัพเราต้องเดินด้วยท้อง
ครับ เราต้องกินข้าวรองท้องก่อนพี่น้อง <coughs> ก็เลย แวะกินข้าว เราไปเฮ็ดบุญมาถวายสังฆทานมาครับ ให้เจ้ากรรมนายเวรให้ปู่ย่าตายาย ครับ ตอนนี้เราก็ได้มากินข้าวอยู่บ้านแพงครับพี่น้อง อยู่ข้าง ธ.ก.ส.นี่แหละครับ ร้านประจำ
รับรองว่าร้านนี้อร่อยมาก
ครับ ร้านนี้แซ่บครับพี่น้องครับบ่ได้ เพิ่นบ่ได้
บริการดีใจดีทุกคนค่ะพี่น้อง
แม่นครับ เพิ่นใจดี แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เสียค่าโฆษณาดอก โฆษณาให้เพิ่น
<laughs> แต่ว่าอยากโฆษณาให้
ครับ
<laughs> เลาใจดีอีหลี
ครับ ขอบคุณทุกคำอวยพรที่ให้แก้ม ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณจากใจครับพี่น้องครับ
ค่ะ
สำหรับสองคนนี้ขอบคุณจากใจครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับผู้จะติดตามเข้ามาช่องใหม่ครับ เดี๋ยวสิให้พี่น้อง ให้แก้มคุยกับพี่น้อง สวัสดีครับ มาเนี่ย
มาเด้อค่ะพี่น้อง
สวัสดีแก้ม มาทักทายพี่น้อง FC ฝากช่องฝากหยังสำหรับวันเกิดอิหยัง
ค่ะ
FC เพิ่นอวยพรมา
ก็ส่ำเปิดช่องใหม่ ส่ำเปิดมื้อวันเกิดเจ้าของเนาะค่ะ แล้วมันจั่งสิจำง่าย <laughs> ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ช่องใหม่แก้มกะอึ่งลำเพลิน OFFiCIAL นะคะ
ครับ
ค่ะ ผู้ใดยัง อันนี้ช่องเก่าไอ้นี่บ่ได้แล้วเนาะค่ะ เข้าบ่ได้แล้วนะคะ ก็เลยเปิดช่องใหม่ เริ่มต้นใหม่ค่ะพี่น้องผู้ใดยัง
ครับเริ่มต้นใหม่ครับ
ค่ะ
ฝากพี่น้อง
มา ค่ะ
ติดตาม
ฝากช่องใหม่นี่นำแหน่เด้อค่ะ
ครับฝากติดตาม
ติดตามใหม่ค่ะพี่น้องเอื้อยๆอ้ายๆแม่ๆพ่อๆทั้งหลายเนาะค่ะ
ฝากให้กำลังใจ ครับยังได้อะไรกิน
ได้กะเพราทะเลรวมค่ะพี่น้อง อร่อย ไข่ดาว ฮะ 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 เอา เราบ่ได้กินอยู่พู้น <laughs>
นี่ครับ ผู้เสิร์ฟกับผู้งามเลย
โอ้ <laughs>
ครับ ร้านนี้กับข้าวเพิ่นแซ่บครับ แซ่บอร่อยจริงๆนี่ครับพี่น้อง ผัด พริกแกงทะเล แกงทะเล พี่น้องครับมาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องครับ ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำครับพี่น้องครับกดกระดิ่งรอคลิปได้ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
สิมีคลิปดีๆสิมีคลิป การเล่นการหัวหยอกล้อกันมาให้เบิ่งครับพี่น้องครับ คลิปหลังฮ้านหลังเวที คลิปเดินทางครับเดี๋ยวสิเฮ็ดมาให้พี่น้องเบิ่งครับ
แม่นค่ะ เดี๋ยวคลิปเดินทางให้เบิ่ง
ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ครับ เดี๋ยวสิมี คลิปดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งมาให้พี่น้องชมครับ พาพี่น้องกินข้าวบาดนี้ พี่น้อง FC ทุกคนครับ ก็ขอให้ อยู่ดีมีแรงร่ำๆรวยๆร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดัง มุ่งมั่นปรารถนา ขอให้ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนครับ ครับ ผู้ท่านมากดติดตามกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝาก ช่อง ฝากเสียงไว้กับพี่น้อง ฝาก ให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้พวกผมนำแหน่ครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ ยังฮักยังแพง ยังฮักยังหอม แก้มกับอึ่งบางคนก็จำอึ่งได้ครับว่า ผมเข้ามามื้อแรกจั่งใด เข้ามาเป็นจั่งใด ผมก็เป็นคือเก่าครับผมก็อยู่คือเก่า ก็
อ้าว
ผมก็อยู่จั่งซี้เฮ็ดจั่งซี้ครับ
เสียงดัง
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์แก้มอีกครับ เป็นจั่งใดวันเกิด
ฮะ
เป็นจั่งใดวัน
วันเกิดพะนะ สิตื่นขึ้นมาใส่บาตรว่าซั้น หลวงพ่อไปก่อนแล้วค่ะ หลวงพ่อบ่ท่า
หลวงพ่อบ่ท่า
ก็ตื่น6 โมงอยู่เดะ <laughs>
โทษหลวงพ่ออีก ไปโทษหลวงพ่อว่าหลวงพ่อบ่ท่าอีกไหม
บ่ได้โทษหลวงพ่อ โทษเจ้าของนี่ล่ะตื่นสาย ก็เลยไปเฮ็ดสังฆทานเอาค่ะพี่น้อง <chuckles>
วันเกิด ผมก็ขออวยพรผ่านคลิปนี้ล่ะ ก็ขอให้แก้ม ให้เมียคนนี้ ก็ขอให้ทำความดี ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวย อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ทำความดีจั่งซี้ตลอดไป เป็นเมียที่ดีตลอดไป อิหยังก็อย่าเครียดอย่าขมอย่าอันนี้ อยู่กันแบบนี้ก็มีความสุขแล้ว อยู่แบบโป้งโป้งเป้งเป้ง
จบไป
บ่ได้มีของให้ มีแต่ใจให้ล่ะ อยากได้หยังซื้อเอา เงินอยู่นำเจ้าของนั่นล่ะ ให้เบิดซุอย่างล่ะ ให้เบิด
เอาโบมันผูกคอ
ซุบาทแล้ว
เอาโบผูกคอไว้
เหลือแต่คนสิเอาโบมาผูกคอให้ เอาพี่น้อง เอาก็ขอให้คิดอิหยัง คิดอิหยังก็ขอให้ประสบความสำเร็จ คิดหยังหวังหยังก็ขอให้สมหวังทุกประการ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้
สาธุเอา
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำบายดีสุผู้สุคน ร่ำร่ำรวยรวยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ